บาทยกมือขึ้นมาเลยนะคะมีไหมคะ500
มีไหมคะ
บาทที่1 500 5,500 ค่ะ 5,500 นะคะมีใครให้อีกบ้าง5,000 6,000 6,000 แล้วนะคะ
6,000 ค่ะ
6,000 แล้วค่ะเราเริ่มที่ 6,000 6,000นะใครจะมีใครให้อีกไหมคะ 6,000
ริทคะบอกแฟนๆนิดนึงค่ะ 6,000 แล้วค่ะ
6,000 อ้าว 6,000 แล้วเธอ
ครับ
เร็วๆเข้าเพิ่มมาอีกได้อีกหนึ่งนะคะ 6,000 6,600 ค่ะ
มีไหมคะ
6,600 6,500 บาทค่ะ 6,500 บาท 6,500 บาทสำหรับผ้าพันคอมี 7,000 ขอบพระคุณมากค่ะ 7,000 นะคะสำหรับของผ้าพันคอเกรฮาวที่ริใส่
7,000นะ 7,000 แล้วค่ะ
7,000 ใครจะมีให้ไหมคะ
เราประมูลกันเองได้ไหมครับ
7,000 7,000 ได้อ้าวยกมาเลยแกยกมาเลย
7,000ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาเท่าไหร่พี่
ยกมาเลย 7,000
ทำไม คนบอกอย่างนี้ ผมให้ไปเลย20,000เยี่ยมยอด
โอ้โห
ถ้าเงินมันจะเป็นการไปช่วยเหลือผู้คนผมพร้อม
มูลนิธิรามาธิบดี
เอาละ ถ้าใครไม่อยาก
20,000
ให้โตโน่ต้องเสียเงิน 20,000 ก็พอได้ยก 20,000 ค่ะ 20,000 อยู่ที่ 20,000 แล้วค่ะอยู่ที่
20,000
20,000 ใครจะให้มากกว่า
20,000มีใครไหมคะ
20,000 ไหมคะใครได้มากกว่า 20,000 ไหมคะ
มีใครไหมคะ
20,500 ค่ะ 20,500 20,500 21,000 ค่ะ 21,000 มีใครอีกไหมคะ
25,000 เหรอ
21,000 23,000 แล้วค่ะ
23,000
25,000 แล้วค่ะ
พี่มาครับ
25,000
20,000 20,000
25,000
30,000 โอ้
30,000 30,000 แล้วค่ะ
มีใครไหมคะมีใครจะสู้ไหมคะมากกว่า 30,000
30,000 แล้วนะคะ มีกัน 30,000 แล้วนะคะอ่ะ30,000 แล้วนะคะได้มากกว่าก็ได้นะคะดิฉันอุตส่าห์ขึ้นมาทีละ500เท่านั้นเองนะคะจะไม่มากไปกว่านี้เลยค่ะเราจะได้
ใช่ค่ะ
นู่นครับนู่นครับ
ชนะ 55,000 50,000
35,000 30,500
35,000 30,500 35,000 35,000 35,000ใครจะมีให้มากไปกว่านี้ไหมคะ
30,500 30,500
30,500เดี๋ยวจะยังไม่เคาะนะคะ 30,500 31,000 ค่ะ
นี่ครับ
40,000 40,000ค่ะ
31,000 40,000 แล้ว น่ารัก I love you I love you 40,000 แล้วค่ะใครจะมีให้มากกว่านี้ไหมคะ40,000 บาทนะคะตอนนี้ 40,000 บาทสำหรับผ้าพันคอสวยๆนะคะที่ออกแบบจากเกรฮาวค่ะซึ่งเรียก 40,500 45,000
โอ้โห
ให้เธอเห็น500น้อยไป
45,000
45,000 45,000สำหรับผ้าพันคอของริทนะคะ
ครับ
45,000 ใครจะมีให้มากไปกว่านี้ไหมคะ 45,000
50,000
50,000
50,000
50,000 50,000
I love you จริงๆ 50,000 บาทสำหรับผ้าพันคอ
สู้เขาไหมพี่สู้เขาไหม
50,000
สู้ไหม50,000แล้วนะ
60,000หรือเปล่า
อ่ะ
จริงๆจะถามอะไรเนี่ยไม่ต้องถามออกไมค์ก็ได้
เอาไหม
เอาเลย นึกว่า
นี่ อีพวกเนี้ยกินจนไส้จะหลุดออกมาแล้วมึงอ่ะไม่ได้ยกเลยยกแต่ป้าย อันนี้นี่50,000
อ้าว
50,000 โอ้ย50,000แล้วครับคุณขาอย่าให้ฉันโกงคอจนเสียน้ำลายไปฟรีๆนะคะ
55,000 มีไหมคะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
50,000 50,000อันนั้นยกอะไรยกเกาหัวยกหรือเกาหัว
เท่าไหร่ 55,000
55,000 ค่ะ
55,000
55,000
55,000 สู้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
55,000 บาท
55,000 60,000 ค่ะ
55,000 บาท 60,000 บาทค่ะสำหรับผ้าพันคอนี้นะคะ
ว้าว 60,000
60,000 บาท 60,000 บาทใครมีให้มากกว่านี้ไหมคะ 60,000 บาทหนึ่ง
60,000
60,000 บาท 60,000 บาท 8,000 68,000 68,000 68,000 68,000 แล้วนะคะ 68,000 โอ้ I love เอาช่วยอะไรนะเอาไปช่วยอะไรนะ
เอาไปให้มูลนิธิรามาธิบดีค่ะช่วยเหลือคนไข้ผู้ยากไร้ค่ะ
โอเค ถูกต้องน่ารักมากๆ 68,000 แล้วนะคะที่รักนะคะ
ค่ะ รับไหมคะ
68,000 แล้วนะคะณขณะนี้อ้าวมาเลยค่ะ 68,000 ถ้ามีใครอยากจะสู้อีกนะคะก็ยกขึ้นมาได้เลย 68,000 หนึ่ง
68,000
68,200
อ่า
เอาละค่ะใครจะมีให้ไหมคะสำหรับผ้าพันคอผืนนี้นะคะเรียนจะจดอยู่ที่ 68,000
สู้เขาไหมพี่ สู้ไหม
เอาเหรอ จะให้นี่สู้เหรอ
พอแล้ว
นี่ได้แอร์ที่บ้านใหม่2 เครื่องเลยนะ
หาเงินไปจ่ายค่าแอร์ก่อน
อ่ะ
พี่
แล้วค่ะ
ลิศคิดว่าถ้าพี่สู้กัน 70,000 เนี่ยเขาจะสู้ต่อไหม
เฮ้ย พี่เหรอ
พี่รู้ว่าตัวเลขนี้มันมีความหมาย
พี่ พี่อย่าถามอย่างนี้ พี่อย่าถามอย่างนี้พี่จะสู้พี่ก็สู้มันขึ้นอยู่กับที่ว่าพี่อยากให้อันนี้เป็นของพี่หรือให้อันนี้เป็นของใคร
งั้นผมว่า
นี่ถ้าพูดมากไปกว่านี้มีแววว่าจะเอากันเองเลย 68,300ค่ะ สำหรับคุณ
ขอแสดงความยินดีด้วยของคุณฤทธิ์ค่ะ
ขอชื่อนิดนึงนะ
ขออนุญาตค่ะ
สำหรับชื่อคุณค่ะ
ค่ะชื่ออ้อมค่ะ
ออมนะคะอ่ะเดี๋ยวพนักงานมาจดชื่อจริงแล้วก็นามสกุลให้คุณออม
คุณอ้อมนะคะ 68,000 นะคะ
คุณอ้อมเป็นแฟนคลับของลิศหรอ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเริ่มต้นเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมผู้ชายคนนี้
ทำไมนิดนึงล่ะคะคุณน้อง
มีตรงไหนไม่ดีเดี๋ยวจะให้ลูกของฉันกลับคืน
ทำไมครับทำไม ขอบคุณมากเลยนะครับทุกๆขอบคุณนะครับ
อันนี้
การประมูลหลายๆครั้งนะครับเกิดจากคนนี้ด้วยขอบคุณใช่ครับ
จริง นี่
ขอบคุณมาก
งานเข้านี่ต้องเอาผ้าพันคอดอกทองเนี่ย
ทันเลยไหม
พันเลยพัน
ผ่านแล้วขอเสียงปรบมือด้วย
ตบมือตบมือ
โอ้โห
น่ารักจริงๆเลยเอาวางลงวางลง
ได้ไหมคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเหลืออีกหนึ่งผืนของโตโน่นะคะ
โอ้ยเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆ
น้องฤทธิ์นะคะ
น่ารักจริง
มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะ เป็นใครก็ไม่ใช่ ได้มารู้จักกัน
ได้มาดูกันบ้าง
สุดยอด
และที่สำคัญนะคะรายได้ก็จะให้เข้ากับมูลนิธิรามาธิบดีด้วยนะคะได้ไปช่วยผู้ป่วยค่ะ
น่ารักมาก ได้บุญได้กุศลกันเลยทีเดียวได้ความสุขใจไปแล้วก็ได้บุญได้กุศล
โอ้โห ปรับปลื้มนะ
นะ ดูเราก็รักษา
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณน้องค่ะมาพี่ม้าค่ะ
อ่ะ
อีกหนึ่งผืนค่ะบนเวที
อีกหนึ่งคืน
ของโน่ค่ะ อีกหนึ่งผืนของโตโน่ค่ะ
กฎเกณฑ์เราจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ เราจะเริ่มจากที่ 5,000 ก็จริงแต่เราจะขึ้นครั้งละที่ยกมือคือ 1,000 บาท ง่ายดีเราจะได้บวกเลขได้เพราะว่ามันโง่ๆไงก็ไม่รู้เรื่องบวกเลขนึกออกไหมครับได้ขึ้นทีละพัน
นี่อย่าเพิ่ง